มหาสมุทรสุดแสนไกล ในกำแพงนั่น พวกเราต่างเหมือนกัน ใครๆก็คิดว่าคนในกำแพงมันคือปีศาจร้าย เราก็แค่เด็กที่ไม่รู้ตาสีตาสาอะไรเลย ก็ถูกบังคับให้ทำอะไรบ้าๆขนาดนี้ นี่ไรเนอร์ นายคงเก็บความทุกข์ไว้คนเดียวตลอดเลยสินะ
ไม่ใช่ ผิดแล้วเอเรน ในวันนั้น ในตอนที่มาเชลจากไป แอนนี่กับเบลโทนก็บอกให้ยกเลิกภารกิจไปแล้ว เขาบอกให้ฉันกลับไป แต่เป็นเพราะตัวฉันเอง ที่ห้ามเขาไว้ เพราะอยากจะเป็นฮีโร่ เพราะฉันอยากจะให้ทุกคนนับถือฉัน ทุกอย่างเป็นความผิดของฉันเอง แม่นายถูกไททันกิน ก็เป็นความผิดของฉัน ฉันไม่ไหวแล้วฆ่าฉันที ขอร้องละ
เป็นอย่างที่คิดไว้เลย เราสองคนเนี่ยเหมือนกันจริงๆเลยนะ พวกเรามีชะตาที่ต้องเป็นแบบนี้ คงมีแต่ต้องเดินหน้าต่อไป จนกว่าศัตรูของฉันจะถูกกำจัด
เพื่อศัตรูที่อยู่บนเกาะนั่น สงครามได้เริ่มขึ้นแล้ว
ให้เสียงภาษาไทยโดย TwelvetY